ของเพิ่งมาเลยนะคะ แล้วมาแบบสภาพเยินเลยนะ มาสภาพเยินเลยนะ และถุงอันนี้คืออยู่ข้างนอกอย่างนี้นะ ถุงของสินค้า ถุงของของอย่างนี้นะ และถุงขาดด้วยนะ ถุงขาดด้วยนะคะ รับผิดชอบด้วยนะคะ ไม่ใช่จะสั่งแบบเล่นๆ สั่งอะไรอย่างนี้นะ สั่งไปแล้วแล้วบอกไซส์เล็กเป็นไปไม่ได้นะอ่ะฟรีแกะเนี่ย แล้วมาสภาพเนี้ย แล้วไม่ติดดีๆ แล้วส่งขนส่ง แล้วขนส่งก็ไม่ปิดให้เลยอะ แล้วมาสภาพเนี้ย เมื่อกี้เนี่ยมาส่ง แล้วไม่มีการโทรหา แล้ววางไว้หน้าโกดังเลย มาสภาพเนี้ยแล้วฝนตกพอดีเนี่ย เห็นไหม เห็นน้ำไหม เนี่ย พนักงานเราวิ่งออกไปเอา มันหย่อนไว้แล้วมันก็รีบขับไปเลย แล้วขนส่งกล้ารับได้ยังไงสภาพแบบเนี้ย แล้วไม่ให้มันติด ถึงแม้ว่าลูกค้าจะไปส่ง คุณจะต้องซีลกลับมาให้ร้านเราด้วยเนี่ย แล้วเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ย อ่ะ ฟรีแกะ
ปกติคือใส่อย่างนี้มันจะพอดี เสียง
นี่เป็นกล่องที่พนักงานเราแพ็คไปนะ ปกติเขาจะแพ็คไปอย่างนี้ แล้วกล่องเนี่ยเขาจะซีลดีมาก เนี่ย จะเห็นว่ากล่องเนี่ย กล่องซีลถึงที่นี่ พอมันแกะ ลูกค้าเนี่ย คนเนี้ยพอมันแกะเนี่ย มันส่งคืนเนี่ย แล้วมันก็ส่งไปให้เขาแบบนี้เลย มันควรที่จะซีลมาดีนิดนึงนะ ระบบรับผิดชอบด้วย แล้วถุงขาดด้วยนะ ต้องรับผิดชอบถุงด้วยนะ แกะเลยฟรี ฝนตกพอดีเลย ผ้าซอฟมาไหมฟรี
ไม่มีครับ
ผ้าซอฟอยู่ในถุงปะ ผ้าซอฟแม่งก็ขโมยไปนะ ฟรีเธอไปเอาอันใหม่มาหน่อยฟรี แล้วที่นี่เรามีที่วัดปะ เนี่ยมันบอกไซส์เล็ก ไซส์เล็กได้ยังไง 80 เซนนะ จากนี่มานี่คือ 80 เซนนะ แจ้งไว้ในระบบอย่างชัดเจนนะว่า 80 เซน ตรงนั้นมีที่วัดไหม เดี๋ยวมาวัดให้ นี่ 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 ตรงนี้กูวัดเลย ฟรีมันไปเอาของใหม่มาจะได้เห็นว่ามีผ้าซอฟอยู่ด้านใน แล้วแม่งขโมยถุง ขโมยผ้าซอฟที่ปิดหน้าตรงนี้ไปด้วยสีขาวอะ ขโมยไปได้ยังไง น่ะ เนี่ย 80 เซน เห็นไหม เห็นไหม จะมาบอกไซส์เล็กได้ยังไง
80 กว่าเลย
80 กว่าแหละ จะมาบอกไซส์เล็กได้ยังไง ในระบบแจ้งอย่างชัดเจนนะ เดี๋ยวดูในระบบนิดนึง ฟรีเหรอ รอแป๊บหนึ่งฟรี พี่ดูหน่อย ขอคืนเงินมั่วๆแบบนี้ ระบบจะให้คืนมั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะ ระบบให้คืนมั่วๆแบบนี้ไม่ได้นะ ในกล่องก็ไม่มีใช่ไหมฟรีผ้าซอฟ ในถุงก็ไม่มีนะ เช็คหมดแล้วนะ อ่ะฟรีเธอลองอ่ะแกะอันนั้นออกมา ร่มไม่ต้องกางก็ได้จ้ะ ร่มไม่ต้องกางก็ได้ ขอเอาผ้าซอฟออกมา เนี่ยผ้าซอฟจะเป็นแบบนี้จะอยู่ในถุงพลาสติกอย่างนี้ อย่ามาบอกว่าไม่มีนะ ถ้าบอกว่าไม่มีจะต้องแจ้งในระบบแล้วว่าไม่มีผ้าซอฟหรืออะไรเนี้ย แต่นี่แจ้งว่าไซส์เล็ก มันจะไซส์เล็กได้ยังไงฟรีเธอถือขึ้นมานิดนึงฟรี
หมายถึงว่าถือไอ้ร่มนี้ใช่ไหม
เออถือร่มแล้วหันหน้ามา เนี่ยร่มกับคนเนี่ยมันจะไซส์เล็กได้ยังไง เนี่ย ร่มสตูดิโอนะคะ ไม่ใช่ร่มกันฝนนะ ร่มสตูดิโอเพื่อที่จะเอาก้านตัวเนี้ยไปเสียบกับตัวจับแฟลชหรือว่าจะเป็นขั้วสตูดิโอที่มันสามารถมีสปริง ใส่ในช่องสปริงของไอตัวร่มนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีผ้าซอฟสีขาวเนี่ย ติดอยู่ข้างหน้าแต่นี่ขโมยออกไปด้วย นะแล้วมาแบบเยินๆแล้วถุงตรงนี้ก็ขาดนะ โอเคฟรี